มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลัสเตอร์โรงงานชำแหละหมูปทุม วันนี้วันเดียวติดเพิ่ม สามสิบสอง รายค่ะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์เศวตฉัตร นามวาด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรค และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรคหรือว่าคอร กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธกล่าวถึงการพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดปทุมธานีนะคะ ว่าการระบาดระลอกใหม่ของจังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ พบผู้ติดเชื้อรวม หกร้อยหกสิบสี่ ราย อัตราส่วนชายต่อหญิง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คน ส่วนใหญ่เป็นคนไทย ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พม่า สามสิบเจ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ลาว หนึ่งจุดเก้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กัมพูชานะคะ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อังกฤษนะคะ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี แปดสิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การระบาดในตลาดพรพัฒน์นะคะ แล้วก็ตลาดสุชาติ มีแนวโน้มลดลงค่ะ แต่จากมาตรการการตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ ผู้ค้าแล้วก็ลูกจ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำบัตรรับรองปลอดโควิดเข้าตลาดทำให้พบการติดเชื้อในกลุ่มก้อนของโรงงานชำแหละเนื้อหมู วันนี้นะคะ พบรายงานกลุ่มก้อนของโรงงานชำแหละเนื้อหมู สามสิบสอง ราย ทำให้กลุ่มก้อนนี้พบติดเชื้อรวม ห้าสิบสาม ราย จากทั้งหมดนะคะ แปดสิบแปด ราย คิดเป็น หกสิบจุดยี่สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดเชื้อ สามสิบห้า ราย โดยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี หกสิบจุดหกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะคะ มีการปิดโรงงานแล้วค่ะ เพื่อทำความสะอาด สำหรับเนื้อหมูยังกินได้แต่ต้องปรุงสุกนะคะ ส่วนข่าวโรงงานปกปิดข้อมูลเบื้องต้นดูวันที่เริ่มต้น ส่วนใหญ่เริ่มป่วยวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ มีการรายงานผลวันที่ หนึ่ง มีนาคม ระยะเวลาไม่ห่างกันมากนัก ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ต้องรอผลสอบสวนโรคอย่างละเอียดค่ะ เนื่องจากแรงงานส่วนใหญ่นั้นมีอาการน้อย จึงทำให้ไม่พบความผิดปกติยกเว้นอาการไม่ได้กลิ่นที่สังเกตได้อย่างชัดเจนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ